ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้หมวยจะพามาทำบุญที่วัดนะคะ เป็นวัดบางพระค่ะ หรือว่าวัดหลวงพ่อเปิ่นนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บูเดี๋ยวหมวยจะกลับกล้องให้ดูนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบริเวณรอบๆของวัดนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่บูชาของ เอ่อ บูชาพระนะคะ บูชา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ บูชาของของขลังนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามาถึงก็จะเข้าไปไหว้พระแล้วก็ เอ่อ สรีระของหลวงพ่อนะคะ อยู่ข้างในนี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะของวัดนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถด้านในค่ะ แล้วก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้านนอกนะคะ ที่วันนี้หมวยมาวัดนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ หมวยเป็นแม่ค้าค่ะ ก็จะมาขายที่มาขายของที่ตลาด ตลาดนัดบางพระนะคะ หรือว่าตลาดนัดหลวงพ่อเปิ่นนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมาขายข้าวแต๋นนะคะ ขายข้าวแต๋นบริเวณข้างนอกค่ะ ด้านนอก ทางฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ พอไม่มีตลาดที่จะลงก็ได้มาขายอยู่ที่วัดหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยแหละค่ะ พอขายได้ <laughs> นิดหน่อยค่ะ ก็เลยวันนี้ วันนี้มี วันนี้มีโอกาสได้มาไหว้นะคะ ก็เลยได้มา ได้เข้ามา ค่ะ นานมากเลยนะคะ ที่หมวยไม่ได้เข้ามาที่นี่ เมื่อก่อนนี้ก็จะมาขายของที่นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ วัดหลวงพ่อเปิ่นค่ะ เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าก็จะมาขายของที่นี่ล่ะค่ะ ก็พอขายได้ นี่นะคะ อยากถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ หลวงพ่อเปิ่น เอ่อ วัดบางพระ หรือว่าวัดหลวงพ่อเปิ่นนั่นเองนะคะ เอ่อ อยู่ที่ นครปฐมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำของวัดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีคนที่มานั่งถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ เป็นแม่น้ำชัยศรีเนี่ยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานค่ะ สะพานบางพระนะคะ หรือเรียกว่าสะพานหลวงพ่อเปิ่นนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะมี พิธีครอบครูนะคะหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะคะจำไม่ได้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ที่ เขาจะนิยมที่จะมาสักนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติคนไทยก็จะมาสักกับหลวงพ่อเยอะแยะมากมายค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นช่วง เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้หมวยก็ มา เอ่อมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าบรรยากาศของวัดบางพระหรือว่าวัดหลวงพ่อเปิ่น เอ่อเป็นแบบไหนนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ละแวกนี้หรือว่าผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะคะ นะคะ แวะเข้ามา กราบไหว้บูชาได้นะคะค่ะคลิปนี้หมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ